สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะวันนี้ครูอ้อมจะมาแจ้งภาระงานของวันที่ 6 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะคะแจ้งภาระงานของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะวันนี้นะคะให้นักเรียนดูสื่อออนไลน์เรื่องชีวิตพืชนะคะแล้วก็ให้นักเรียนทำ Google Form นะคะ Google Form แบบทดสอบหลังเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตแล้วก็เรื่องพืชนะคะมีจำนวน 10 ข้อนะคะให้นักเรียนทำ10 ข้อเลยนะคะหวังว่านักเรียนคงจะได้คะแนนเต็ม 10 เนาะ เอาละค่ะนักเรียนเราก็จะมาดูแบบทดสอบเรื่องสิ่งมีชีวิตสิ่งที่ไม่มีชีวิตแล้วก็เรื่องพืชกันนะคะตัวนี้นะคะลิงก์ที่ครูอ้อมให้ไปเป็นลิงก์ Google Form เนาะตัวนี้จะเป็นแบบทดสอบก่อนและหลังเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตแล้วก็เรื่องพืชนะคะเมื่อนักเรียนเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะอันดับแรกเลยให้นักเรียน พิมพ์ชื่อตัวเอง พิมพ์ชื่อตัวเองตรงนี้นะคะพิมพ์เลยเด็กหญิงเด็กชายอะไรก็ได้แล้วแต่พิมพ์ลงไปเลยนะคะเด็กหญิงมาริสาสุริวงศ์ลักษณะแบบนี้นะคะเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้นักเรียนมาคลิกที่ระดับชั้นนักเรียนอยู่ระดับชั้นอะไรก็แล้วแต่คลิกลงไป1ระดับชั้นนะคะระดับชั้นป 2/1 ป 2/2 ป 2/3 ป 2/4 ป 2/5 และป 2/6 นะคะคลิกลงไปเลยนะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนมาลงเลขที่นักเรียนเลขที่เท่าไหร่เขียนลงไปนะคะพิมพ์ลงไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวข้อสอบกันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะตัวแบบฝึกหัดนะคะข้อที่ 1 ปัจจัยใดมีผลต่อการงอกของเมล็ดปัจจัยใดมีผลต่อการงอกของเมล็ดนะคะคำตอบที่เขาให้มาจะมีแสงแดดมีน้ำมีแร่ธาตุแล้วก็มีความร้อนนะคะนักเรียนคิดว่าข้อไหนนักเรียนสามารถคลิกลงไปได้เลย นะคะ คลิกเสร็จแล้วเนาะต่อไปจะเป็นข้อที่2นะคะข้อที่2ส่วนใดของพืชที่งอกออกจากเมล็ดเป็นส่วนแรกอะไรที่มันงอกออกจากเมล็ดเป็นอันดับแรกเลยมันคืออะไรนะคะคำตอบที่เขาให้มาก็จะเป็น มีใบ ลำต้นรากแล้วก็ดอกนะคะนักเรียนก็คลิกลงไปคิดว่าข้อไหนถูกก็คลิกลงไปนะคะ มาดูข้อที่3ข้อที่3ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชอะไรที่มันไม่ใช่ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชนะคะคำตอบที่เขาให้มาจะมีอุณหภูมิมีน้ำมีแสงแดดแล้วก็มีกระถางต้นไม้นะคะนักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องคลิกลงไปได้เลยค่ะ คลิกเสร็จเนาะต่อไปจะเป็นข้อที่4นะคะข้อที่4ส่วนใดของพืชมีหน้าที่สังเคราะห์แสงอะไรที่มีหน้าที่สังเคราะห์แสง คำตอบที่เขาให้มามีใบ รากลำต้นแล้วก็ดอกนะคะนักเรียนคิดว่าอันไหนถูกก็คลิกลงไป คลิกเสร็จเนาะต่อไปจะเป็นข้อที่5นะคะข้อที่5พืชได้รับน้ำและธาตุอาหารในดินผ่านทางใดพืชเนี่ยสามารถได้รับน้ำและก็ธาตุอาหารทางดินนะผ่านทางไหนนะ คำตอบที่1ใบคำตอบที่2รากคำตอบที่3ลำต้นคำตอบที่4ก็คือดอกนักเรียนคิดว่าน้ำอาหารเนี่ย ผ่านทางใด พืชเนี่ยได้รับน้ำได้รับธาตุอาหารผ่านทางใดนะคะ คลิกลงไปนะคะ คลิกเสร็จเนาะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อที่ 6 ข้อที่ 6เขาบอกว่าการสร้างอาหารของพืชเรียกว่าอะไร การสร้างอาหารของพืชเราเรียกว่าอะไรนะคะอันดับแรกเลยคือการสังเคราะห์แสง อันต่อไป การเจริญเติบโต การดูดซึมน้ำ การงอกของเมล็ด นักเรียนคิดว่าการสร้างอาหารของพืชเนี่ยเรียกว่าอะไร คลิกลงไปค่ะ เสร็จนะคะ ต่อไปจะเป็นข้อที่ 7 ข้อที่ 7 พืชสืบพันธุ์โดยใช้ส่วนใด พืชสืบพันธุ์โดยใช้ส่วนใดนะคะ อะไรส่วนประกอบใดของพืชที่มีหน้าที่ในการสืบพันธุ์นักเรียนต้องนึกก่อนนะ อะไรที่มีหน้าที่สืบพันธุ์นะใบ ราก ลำต้น หรือว่าดอก นักเรียนคลิกลงไปได้เลยค่ะ เสร็จเนาะ เสร็จนะคะ ไปที่ข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 ถ้าต้นพืชได้รับน้ำไม่เพียงพอ ต้นพืชจะเป็นยังไง ถ้าต้นพืชได้รับน้ำไม่เพียงพอจะเป็นอย่างไรนะ 1. ลำต้นหัก อันต่อไปเจริญเติบโตดี อันต่อไปต้นแคระแกร็น ต่อไปใบซีดนะคะ ถ้าเกิดพืชไม่ได้รับน้ำหรือรับน้ำได้ไม่เพียงพอจะเป็นอย่างไรนะคะ คลิกลงไปได้เลยค่ะ เสร็จเนาะ ต่อไปเราจะเป็นข้อที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9 เขาบอกว่า ถ้าพืชไม่ได้รับแสงเป็นเวลานานๆจะเป็นอย่างไร ถ้าพืชไม่ได้รับแสงเป็นเวลานานๆจะเป็นอย่างไรนะตายเพราะดูดน้ำไม่ได้อันดับต่อไป ตายเพราะไม่มีอากาศหายใจ อันดับต่อไป ตายเพราะสร้างอาหารไม่ได้ หรือตายเพราะอากาศร้อนเกินไปนักเรียนคิดว่าข้อไหนถูก คลิกลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูข้อสุดท้ายกันนะคะ นั่นก็คือข้อ 10 ข้อ 10 นะคะ สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศเพื่ออะไร สิ่งมีชีวิตทั้งหลายแหล่นะคะ ต้องการอากาศเพื่ออะไรนะอันดับแรก สืบพันธุ์ อันดับต่อไปหายใจ อันดับต่อไปขยายพันธุ์ อันดับต่อไปนะคะ สร้างอาหารนะ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วก็ส่งคำตอบมาให้ได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วส่งคำตอบมาให้ได้เลยนะคะ หวังว่าคงจะได้คะแนนเต็ม 10 นะคะเอาละค่ะ จบคลิปแล้วอย่าลืมทำ Google Form นะคะ ทบทวนบทเรียนดูแลตัวเอง แล้วพบกันเปิดเทอมค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ